สวัสดีครับ ผมบ่าวอุทัยพาเที่ยวนะครับ นี่นะครับ เราก็มาอยู่ที่นะครับ หนองหารนะครับ จุด อยู่ที่นะครับ คูสุดนะครับจังหวัดสกลนครของเรานะครับ ตรงนี้นะครับเนาะนะครับวันนี้ก็มาทักทาย อีกเช่นเคยนะครับเนาะนะครับ มาอยู่ที่ของดีนะครับ เมืองสกลนครของเรานะครับ นี่ก็คือด้านหลังนะครับ ของผมนะครับเป็นบริเวณริมหนองหานนะครับตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เจ้า Samsung นะครับนี่นะครับ Galaxy นะครับA16 5G นะครับเนาะนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ แล้วผมจะมาแกะกล่องด้านในนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะนี่นะครับ ด้านในก็จะแกะกล่องมาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวเจ้า Samsung นะครับ Galaxy นะครับ A16 5G นะครับนี่นะครับ แล้วเราก็จะมาแกะกล่องในตัวเครื่องนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมแกะกล่องออกมาแล้วที่เรียบร้อยนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับ ผมได้ไปทำการติดฟิล์มนะครับมานะครับ จะมีเป็นตัวกล้องนะครับ เป็นตัวกล้องอยู่3ตัวนะครับเนาะที่ผมจะใช้นะครับ แทนเจ้า Realme นะครับ ที่ผมได้ทำการ นำมาถ่ายคลิปทุกๆ ครั้งนะครับเนาะนะครับ ในส่วนตัวกล้อง เจ้า Realme นะครับสเปคเครื่องอันนี้ผมยังไม่บอกนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสเปคเครื่องนะครับใน 3 ตัวนะครับ เพราะว่ากล้อง 3 ตัวนี้ ของ Samsung Galaxy A16 5G นะครับ มันชัดมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวสเปคพอคร่าวๆนะครับ ให้ทุกคนได้ฟังนะครับเนาะ นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่นะครับ คูสุดสกลนครนะครับ ของเราอีกเช่นเคยนะครับเนาะ นะครับ วันนี้ พอมีแดดออกอยู่บ้างนะครับ ในช่วง บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับเนาะนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับเนาะ นะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะครับ ไม่มีฝนผมก็ได้มา ทำการนะครับ มารีวิวเจ้า Samsung Galaxy A16 5G นะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ทำการสั่งซื้อจาก Shopee นะครับ มานะครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้งานนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ อุปกรณ์มันยังไม่ครบนะครับ ยังขาดนะครับตัวนะครับ เสียบหูฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ ครับตอนนี้กำลังทำการสั่งซื้อมาอยู่นะครับ เจ้าหูฟังแบบเสียบนะครับ เพราะว่า ไมค์ wireless ตัวนี้นะครับ มันใช้เป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับ ผมก็เลย ยัง ไม่พร้อมนะครับ ที่จะถ่ายเจ้า Realme นะครับ ที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้นะครับเนาะนะครับ ว่า นะครับมันยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ ต้องรออยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้า Realme นะครับ แล้วผมก็จะถ่ายคลิปนะครับ ทุกคนนะครับว่ากล้องตัวนี้นะครับมาชัดมากแค่ไหนนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับมันจะมีกล้อง macro นะ2ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้อง5ล้านแล้วก็กล้อง50ล้านครับส่วนตัวหน้านะครับจะเป็นกล้อง13ล้าน MP นะครับ ชัดกันเลยทีเดียวนะครับเนาะ แต่ปัญหาติดอยู่ที่ว่าผมใช้ ไมค์ wireless ตัวนี้นะครับ เสียงดีมากๆนะครับครับ ตอนแรกผม ทำการสั่งซื้อมานะครับ เพราะว่าผมใช้ ไม่ค่อยเป็นนะครับเนาะนะครับ ผมก็เลยว่าติดขัดตรงที่ว่าเรื่องสัญญาณนะครับ ครับ พอมีสัญญาณรบกวนมานะครับ ผมก็เลย เกรงว่าอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ พอใช้ไปใช้มาก็เริ่มรู้สึกว่าใช้คล่องนะครับ ในส่วนตัวนี้ผมได้ทำการปิดสัญญาณมือถือไว้นะครับ แล้วก็เอานำมาใช้งานนะครับ มันก็เลยนำมาใช้ได้นะครับ บอกไว้เลยนะครับ เสียง ไมค์ wireless ยี่ห้อตัวนี้ผมใช้อยู่นี้ครับ นะครับ ดีเอามากๆเลยนะครับ บอกไว้เลยนะครับ เสียงดีเอามากๆกว่าไมค์บลูทูธตัวก่อนๆที่ผมใช้นะครับ ตัวนั้น มันจะออกเสียงแตกนะครับ ตัวนี้เสียงนะครับ มันรับได้ทั้งความถี่สูง แล้วก็เสียงออกชัดมากๆครับนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาทำการรีวิวนะครับ Samsung Galaxy นะครับ A16 นะครับ 5G นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูสเปคเครื่องนะครับ ว่าหน้าตานะครับจะเป็นยังไงนะครับเนาะนะครับ ในส่วนตัวนี้ผมได้ทำการติดฟิล์มแล้วก็ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เรา ก็มาอยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ เปิดเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ทำการใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ใส่ password มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับสเปคเครื่องนะครับ เจ้า Samsung Galaxy A16 5G นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะพาไปดูที่การตั้งค่านะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ในการตั้งค่า ครับ เราจะมาเข้าเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มาข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ นี่นะครับ ในส่วนตัวนี้จะเป็นZen UI นะครับ เวอร์ชัน7.0 นะครับ เวอร์ชัน Android นะครับ15 นะครับ แต่ก่อนในส่วนตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน Android นะครับ14 นะครับได้ทำการอัปเดตนะครับ ผ่าน Google Play Store นะครับเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2525 นะครับเวอร์ชัน โทรศัพท์นะครับ A116 PXXU4 นะครับ BYE5 นะครับ เวอร์ชัน ของ Connect นะครับแล้วก็หมายเลขรุ่นนะครับสถานะ E แล้วก็ Android นะครับ SG Android นะครับแล้วเวอร์ชันนะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะส่วนหน่วยความจำนะครับ ในส่วนตัวหน่วยความจำนะครับ แต่อยู่หน้านี้ นะครับ ในส่วนหน่วยความจำเขาจะให้มาอยู่ที่นะครับ128นะครับ จิกนะครับ ในส่วนตัว ROM ก็จะประมาณอยู่ที่4 ROM นะครับ128จิกนะครับตอนนี้ผมใช้ความจำไปอยู่ที่นะครับ35นะครับ.8 จิกนะครับตอนนี้นะครับ ได้ทำการอัปเดตระบบนะครับ ต่างๆนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับในส่วนตัวนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับ การตั้งค่านะครับผมปรับเปลี่ยนธีมนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีธีมใช้ฟรีนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับในส่วนตรงที่ใครอยาก เสียตังค์นะครับก็อยากได้ธีมสวยๆก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับนะครับผมจะมาใช้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ นี่นะครับ ระบบมันก็จะดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วเราก็ นะครับ แล้วเราก็ รอสักครู่นะครับเรากดการใช้งานเข้าไปนะครับนะครับ ระบบก็ทำการรีเซ็ตอัปเดตให้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าจอหลักในส่วนตรงนี้อีกทีนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมี แอปต่างๆนะครับก็จะมี Google Play Store นะครับมี Gallery นะครับแล้วก็มี ไปส่วน Google นะครับแล้วก็ Google Chrome นะครับแล้วก็ อีเมลนะครับแผนที่นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ทีวี Music นะครับแล้วก็ Maps ครับ Google Plus นะครับ แล้วก็ Google Jasmine ก็มีเช่นกันนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ ครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะ Google Jasmine ครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นส่วนใน Google Account นะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะมีเครื่องคิดเลขแล้วก็แอปอีกต่างๆ เยอะแยะอีกมากมายนะครับ แล้วก็จะมี กล้องครับ แล้วก็มีข้อความนะครับเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ ที่ผมได้ทำการ อัปเดตมานะครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลพอคร่าวๆนะครับ ในส่วนเรื่องของกล้องนะครับ ผมจะยังไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมยังขาด แจ็คนะครับที่จะต่อนะครับอะแดปเตอร์ที่จะต่อไมค์นะครับ ในส่วนตัวนี้ก็พามาดูรายละเอียดพอคร่าวๆนะครับ ก็ ถือว่าลื่นไหลนะครับ การใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้โดยรวมนะครับเนาะ นะครับ
โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องบ่าวอุทัยพาเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับคอมเมนต์นะครับ ทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับ ช่องบ่าวอุทัยพาเที่ยวนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ